ยกูมายังไม่กูมาเพิ่งถึงเกาะแรกเว้ยเฮ้ยกูเห็นปลาหมึกก่อนเกาะอีก
<laughs> บอกหน่อยว่าอัปเดตใหม่มีอะไรบ้าง spoil หน่อย
มีเกาะใหม่แต่ว่าเป็นเกาะใต้น้ำมีเบ็ดใหม่
เกาะไม้ โอ้ย
เดี๋ยวผมจะมาอธิบายครับว่าจุดดำน้ำคือจุดไหนนะครับ อย่างแรกครับให้เราขับผ่านเกาะสโตนไปก่อนครับ ขับผ่านเกาะเล็กเลยครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเจอแล้วนะครับ ที่เป็นทุ่นน้ำอยู่
เฮ้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
นั่นปะกูเห็นทุ่นลอยน้ำ
นั่นแหละ
อุ้ยเจ๋งว่ะแล้วกูโดดลงไปเลยได้ไหมนี่
ไม่ซื้อทุนซื้อทุนซื้อทุนก่อนซื้อที่ดำน้ำก่อน
ซื้อดำน้ำโอ้โหมือหน้า แล้วไงต่อซื้อแล้วซื้อแล้วไงต่อ
ซื้อยัง ซื้อแล้วก็ใส่ก่อนถ้าไม่ใส่เดี๋ยว
ฮะใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว
มันตายโอเคแล้วก็ดำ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 แล้วก็ไปซื้อเบ็ดใหม่ด้วยเบ็ดใหม่มันเอาไว้ตกในน้ำกรดดีมาก
โอ้โหยโอ้โหสเปนบ๊อบอย่างกูดีใจโอ้โหน้องๆครับนี่สานฝันน้องสเปนบ๊อบนะครับแล้วมึงว่ายเร็วจังวะ
กูมีตีนเป็ด
อ๋อ
จังจังแป๊บนึงหาอาหารกูก่อน
ไกกูไกกู มีไหม
นี่ไงนี่ไงตรงนี้ตรงนี้ ถ้ำอะคาเดมี่หมูป่า13
ติดกูติดสเปนบ๊อบอ้วน
เกิดสภาพ
ว้าวนี่คืออะไรเนี่ยน้องชายขึ้นมาแล้วมันนี่คืออะไรเนี่ย
นี่คือ จุดซื้อเบ็ดใหม่ครับนี่ครับเบ็ดใหม่อยู่นี่ซื้อไปซื้อไป
ซื้ออะไรไหมซื้ออะไรไหม
ซื้อดิ
มันช่วยเพื่ออะไรเฮ้ยกิโลไม่จำกัดเหรอไอ้เหี้ย
มันตกในน้ำกรดได้ไหม
อุ้ยแล้วมันกิโลไม่จำกัดด้วยโอ้แล้วไงต่อ
ซื้อนี่ด้วยอันนึงอัน tier แรกพอไม่ต้อง tier สอง tier แรกพอ
แล้วไงต่อใส่เลยเหรอ
แล้วก็ใส่ไป แล้วก็ตามมา
Let's go
ก็อัปเดตใหม่ใช่ไหม
เฮ้ยทุน
เออห้ามชนระเบิดนะชนระเบิดนี่ตายนะ
อ๋อได้ได้ได้ โอ้มีให้หลบด้วย
ปลาเบนเทน
ถึงแล้วโอ้โหนี่เขาจุดตกกัน
เออ
โอ้ยถึงแล้ว ถึงแล้วนะครับ
มี เครื่องร่อนไหมมีเครื่องร่อนไหมเอาเครื่องร่อนมาใส่ไว้เลข3ก่อนเตรียมร่อนเดี๋ยว
ไม่มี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 
ไม่มีตรงนี้มีให้ซื้อนะ
ฮะจริงเหรอ
เออเนี่ยซื้อเครื่องร่อนไหมเนี่ย
โอ้โหเอ้ามันมีของไม่ขายอีกเหรอโอ้โหแบบโคตรพ่อโคตรแม่ดี อ่ะซื้อแล้วซื้อโอ้โหหมดตัวเลยทีเดียวลงมาใต้ทะเล
แล้วก็มานี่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 อันนี้คือจุดกลับบ้านด้วยอย่าเข้าไปนะมันคือกระจกกลับบ้านอย่าเข้าไป
แล้วไปตรงไหนตรงนั้นโอเคเห็นแล้ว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 โอ้ยเฟี้ยวจ้า
เออ
หุย น้ำกรดแล้วกูตกไปตายปะ
ตายดิ
โอ้ย สำหรับคนชอบเสี่ยงเหรอ
ยังไม่มีใครทดลองเลยเดี๋ยวลงไปที่
ฮะเดี๋ยวกูทดลองเอง
มึงจะลงไปทำไมน่ะแล้วเราได้ตกได้เลยใช่ไหม
ใช่ทำไมมึงไม่เปิดเรดาร์วะ
อ๋อขอโทษเอาเหรอแป๊บนึง
เปิดเรดาร์ก่อนดิ
โอ้โหเดด้า
ได้ใจนะ
<laughs> คนเปิดเรดาร์กับคนไม่เปิดเรดาร์นะครับโอ้ยน้องขอบคุณน้องค่าไกด์มั่งนะครับเดี๋ยวพี่จะให้อันนี้น้องนะครับ น้องเห็นมือพี่ไหม
เย้
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บหินก่อน
ก็ได้สิ
คืออะไรอ่ะ เฮ้ยกูได้กระดูกเอ้ามันคือกระดูกของคนที่แล้วไหมนี่กระดูกคนที่กระโดดลงไปไหมนี่
นี่ อ่า ใช่แล้ว
เอาไปเอาให้
อ่า
จุ๊บจุ๊บโอ้โหยโอ้โหยเอาไป
ไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็
แล้วมึงไปตกตรงไหนอ่ะ เอ้ย
โดดลงน้ำปวดตายทันทีเลยนะครับพี่น้อง